สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร
สิงห์สโสภิตจับจากจังหวัดสิงห์บุรีครับ
The Thailand champion.
โอ้ต้องบอกว่าเก่งเจอเก่งเลยครับคู่นี้ครับ อายุเท่ากันส่วนสูงต่างกันหนึ่งเซนติเมตรครับสาวสิงห์ร้อยหกสิบห้า
ยูเครนครับ
สับต้นขาก่อนเลยครับสาวสิงห์โอ้โหดูครับ ขึ้นมาในเจาะยางขว้างกระจกครับมาแล้วอ้าว โอ้ไม่ให้ตั้งลำเลยครับแม่หวดขาอย่างเดียวครับเครียดเลยครับลูซาน่าไม่นึกว่าพี่สาวสิงห์ก็จะหวดหนักขนาดนี้ครับแม่นู่นครับยอดแสนชัยชี้เป้าแล้วครับด้านล่างชี้เป้าแล้วทรงจำกับช่องแปดเด็ดมวยเดือดเอา
ครับไม่นึกเลยครับ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ทันตั้งตัวเลยครับช่วงแรกเอามาแล้วครับสับศอกเอาคืนเลยครับสาวสิงห์ แม่ละฮึดอยู่แล้วครับ
โอ้ต้องยกขาหลบเลยครับยกขาหลบเลยครับ
ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
สี่ห้า เมตร อ่าลุสาน่าก็ดีนะครับไม่ใช่ว่าไม่ดีครับแต่ว่ามาเจอเบอร์หนึ่งเมืองไทยโดนครับสาวสิงห์โดนศอกแล้วอ้าว
โอ้ย
โดนศอกศอกคืน
โอ้โหแข้งซ้ายสวยครับ
นี่ครับฝีมือเท่ากันสมองเท่ากันสองแข้งสองเข่าเท่ากันแต่ว่าอยู่ที่การวางแผนครับ
มันๆแบบนี้มีที่นี่ที่เดียวครับช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ด King of Fighting Sport ครับโอ้โหไล่อัดอีกแล้วครับสาวสิงห์พูดถึงประสบการณ์นี่ ก็กินสาวสิงห์ยากแล้วครับโดนหมัดอีก้แล้ว
โอ ย นะครับดูครับไม่มิดโอ้ยเต็มหน้าเลยครับ
โอ้โห แตกไม่แตกครับขอดูชัดๆครับ
อ้าวโดนเหมือนกันครับสาวสิงห์
แต่ต่างคนต่างโดนเลยครับ เข้ามาฟันอีกแล้วครับสาวสิงห์ฟันอีกแล้วรุซาน่ายิ่งโดนก็โอ้โหดูครับผืนไปสองรอบแล้วครับแรงหมดแล้วยังครับรุซาน่า
โอ้โห แม่มันจริงๆครับสมกับชื่อรายการครับเด็ดมวยเดือดนี่ครับดูครับ
โอ้โห
เอาคู่เด็ดๆเอาคู่เจ๋งๆมาให้ดูอ่ะเท
ไม่เป็นไรครับเสียหลักว่ากันใหม่ โอ้โหแข้งขวาครับมาดีจริงๆครับตามด้วยศอกเข้าไปโอ้โหเจอศอกดักอีกแล้วครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นโดน ป้าฟันศอกแล้วครับรุซาน่าเจอศอกคืน
โอ้ ย แม่
ใช้หมัดแยบกระแทกครับใช้จังหวะฝีมือเลยครับโอ้โหสาวสิงห์
โอ้ยดึงต่อยครับ
แล้วก็ตามเสียบไปครับ โอ้โหแข้งขวาลาจากครับอือหือ นี่ครับเข่าซ้าย โอ้โหวงในดีด้วยกันทั้งคู่ครับ
โอ้โห วิ่งเข้าไปสองแรงบวกนะครับดีว่าติดนวมติดแขนนะครับ มาดูครับไม่มีใครยอมใครครับบิดลูกนี้ดู super save ของพี่ตู่พงศักดิ์มา ไม่ทราบว่าแกเป็นผู้รักษาประตูเก่าหรือเปล่าครับพุ่งรับเซฟเอาไว้ได้ครับ
The winner of the tournament is from the
และผู้ชนะครับนักรบสาวบางระจันครับสาวสิงห์สอโสภิตเอาชนะคะแนนรุสลาน่าวิเนสกา